ครับผมสวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะคลิปนี้เราจะมา พูด เรื่องการเมืองการปกครองครับผมเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงในรูปแบบของภาคปัจจุบันครับผมเนาะแต่ว่าสิ่งต่างๆกับภาคปัจจุบันและก็ภาคอดีตมันมีอะไรบ้างครับผมเนาะสำหรับภาคประชาชนอย่างพวกเราครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของภาคประชาชนอย่างพวกเรานี่มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะคือการ รองรับ นโยบายและก็โครงการต่างๆครับให้ที่ภาคเจ้าหน้าที่ส่วนกลางลงมาให้กับภาคเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นครับผมเนาะภูมิภาคก็มา ให้กับภาคประชาชนอย่างพวกเรา ได้นโยบายโครงการอะไรหลายๆอย่างครับผมเนาะวันนี้เราจะมาพูดนโยบายโครงการเงินดิจิทัลครับผมเนาะเงินดิจิทัลล่าสุดในรูปแบบของท่านเศรษฐาทวีสินที่ออกไปแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีครับผมเนาะที่ไม่ครบเทอมไม่ครบกลางเทอมครับผมเนาะก็ไปแล้วก็ให้ คุณอุ๊งอิ๊ง ชินวัตรเนาะครับผมเนาะเข้ามาแทนบริหารเป็นนายกแทนครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะมาดูวิเคราะห์กัน แล้วก็อยากจะรองรับในรูปแบบของภาคประชาชนครับผมเนาะมีโครงการอะไรค้างไว้ครับผมเนาะอันดับแรกคือรูปแบบของนโยบายไม่ขายฝันครับผมเนาะในรูปแบบของเงินดิจิทัลครับผมเนาะ10,000 บาททุกไม่ใช่หนึ่งทุกเดือนครับผมเนาะ <laughs> มันก็10,000 บาทครับผมเนาะแต่ว่าถ้าได้ทุกเดือนก็ดีครับผมเนาะ ถ้ามีคนที่เข้ามา ทำจริงจัง support แทน support เพื่อไทยแทน หมายความว่าในรูปแบบของพลโททักษิณชินวัตรครับผมเนาะจะเข้ามาร่วมในรูปแบบของพรรคเพื่อไทยครับผมเนาะก็เป็นเส้นทางการคมนาคมที่ตื่นเต้นพอสมควรครับผมเนาะก็ไม่ขรุขระเท่าไหร่ราบรื่นพอสมควรครับผมไม่มีอะไรขวางน้ำขวากน้ำขวางกั้นเลยครับผมเนาะก็เป็นไปด้วยดีครับผมเนาะประชาชนอย่างพวกเราก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอะร่วมด้วยช่วยกันในรูปแบบที่ รองรับนโยบายโครงการที่มันค้างอยู่คือรูปแบบของเงินดิจิทัลครับผมเนาะหลักๆเลย คือนโยบายไม่ขายฝันครับผมเนาะแจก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 เงินดิจิทัลครับผมเนาะแต่ก่อนก็ว่าในรูปแบบของที่จะมันมาเป็นผู้ประกอบการที่เอาเงินคืน แต่ว่ารูปแบบไม่ได้ ก็เป็นจะมาแจกครับผมเนาะ เฟสแรกคือกลุ่มเปราะบาง และก็กลุ่มคนพิการครับผมเนาะ14 50,000 ล้านคนเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งกลุ่มแรกครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะ จัดเขาเรียกว่าอะไรจัดร่วมทีม ที่จะเข้าไป ทำงาน ใหม่ที่จะมาแทน พระท่านเศรษฐาทวีสินที่ออกไปครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือคุณอุ๊งอิ๊งครับผมเนาะ ก็กำลังบริหารใหม่ครับผมเนาะ อะไรรายงานอะไรมันก็ค้าง ก็เป็นอีกรูปหนึ่งการรอคอยตั้งแต่วันที่ 22 แล้วก็หมดสภาพไปแล้วก็มาฟื้นขึ้นมาใหม่ครับผมเนาะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ในรูปแบบของเปลี่ยนแปลง ไฮไลท์เด่นๆ ก็เป็นในรูปแบบของท่านพ่อ คุณพ่อครับผมเนาะ คุณพลโททักษิณ ชินวัตรที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน หรือว่ารองรับซัพพอร์ตเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ ที่พรรคเพื่อไทยจะจัดบ้านใหญ่ให้กับประชาชนคนเสื้อแดงแต่ก่อนเนาะครับผมเนาะ แล้วก็รูปแบบของคนฐานราก แล้วก็ปานกลาง กลุ่มปานกลาง แล้วก็รูปแบบกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ๆ ครับผมเนาะ ก็เป็นในรูปแบบของเจ้าสัวมั่ง ก็มีเด่นๆ หลายพอสมควรครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของภาคประชาชนที่ร่วมด้วยช่วยกันของเราที่จะมารองรับซัพพอร์ต ที่จะให้ความคิดว่าเราจะรองรับยังไง นโยบายโครงการมาแล้ว แต่ว่ารูปแบบที่มันยังไม่มา เรารออะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับผมเนาะ ก็เป็นจุดที่เราจะเข้ามาที่จะให้รับรู้ครับผมเนาะ ที่มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่จะร่วมด้วยช่วยกันให้กับภาคประชาชนครับผมเนาะ สำหรับคุณอุ๊งอิ๊งครับผมเนาะ ก็ยังไม่ได้เห็นข่าวออกมาจริงๆ จังๆ ก็ยุ่งพอสมควรครับผมเนาะ รับหน้าที่ใหม่ก็ตำแหน่งใหม่ก็เยอะพอสมควร ไม่ธรรมดาครับผม เบอร์ 1 ของโลก ก็เบอร์ 1 ของประเทศไทยครับผมเนาะ ยังไม่ถึงโลกครับผมเนาะ ก็ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เบื้องหน้าเบื้องหลังก็จะโดนซัพพอร์ตจากพลโททักษิณ ชินวัตร คนที่มีประสบการณ์มาแล้ว แต่ว่าจะประสบการณ์ใหม่ หรือว่าจะชิ่งไปเหมือนเดิม หรือไม่ชิ่ง หรือว่าจะทำใหม่ สิ่งต่างๆ มีประสบการณ์แล้วมันก็ดีครับผมเนาะ มันไม่เป็นในรูปแบบที่เหมือนเดิมอยู่แล้วครับผมเนาะ ประชาชนก็อยากจะพึ่งด้วยช่วยกันครับผม ไม่ทำอะไรครับผมเนาะ ก็อีกรูปแบบหนึ่งของรูปแบบของการเมืองการปกครองรัฐบาลกับรูปแบบของ สว หน่วยงานต่างๆ ก็เป็นอีกที่เขาเป็นเกมการเมืองทางการเมือง เราก็อยากจะได้สวัสดิการอะไรหลายๆ อย่างนี่แหละครับผมเนาะ ทุกเดือนก็ดีครับผมเนาะ สวัสดิการเยอะแยะมากมายก็ดีครับผม แล้วแต่ว่าพวกคุณจะทำอะไรยังไงกัน ก็ภาคประชาชนก็ขอไว้ว่าในรูปแบบที่มันได้สวัสดิการ ก็เป็นดีกับภาคประชาชนครับทุกคนเนาะ ก็เป็นแบบนี้ครับผมเนาะ ก็ภาคประชาชนก็มีความคิดได้เท่านี้ครับผมเนาะ ไม่ได้คิดให้ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างให้กับภาคประชาชน กากบาทแล้วก็โยนมาให้ภาคประชาชนคิด ให้พวกเราเป็นไม่ใช่แพะรับบาปหรอกครับผมเนาะ ให้พวกเราอยากรู้อยากเห็นอยากจะเป็นอยากจะได้นี่แหละครับผมเนาะ แต่มันจะทำได้ไหม พวกเราก็อยากจะได้เงินสวัสดิการทุกเดือนครับผมเนาะ ในรูปแบบของค่าครองชีพลดน้อยถอยลงก็เอาไว้ก่อนครับผมเนาะ ค่าครองชีพในรูปแบบที่มันจริงๆ จังๆ ก็เอาไว้ก่อนครับผมนะ หลักๆ คือรูปแบบของเงิน เงินครับผมเนาะ เงินสดเงินดิจิทัลก็มีสวัสดิการรัฐ แล้วก็เป็น มาเงินคนแก่คนพิการ แล้วก็อยากจะมาเงินดิจิทัลครับผมเนาะ แล้วก็รูปแบบการรักษาพยาบาล การเป็นอยู่ยังไงในรูปแบบของหมู่บ้าน และก็รูปแบบของตำบลก็มีสวัสดิการอะไรบ้างครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม